มวยไทยใส่กับมวยกุนขแมร์ครับวันนี้ขอนำเสนอ นักมวยกุนขแมร์คนนี้ครับ โอ้โหเรียกว่าเป็นขวัญใจชาวเขมรตอนนี้แบบสุดๆไปเลยครับ manouselabak ครับโอ้โหดูเข้มจริงๆครับน่าจะโอนสัญชาติมาจากแอฟริกันครับพบกับมวยไทยมุมน้ำเงินครับ นี่คือนิลมังกรสุดสาครยิม หรือว่านิลมังกร นิลมังกรมวยไทยยิมครับมีค่ายเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้วชกกัน 30 กันยาปี 2023 หรือว่าปี 2566 ครับมวยไทยเนี่ยนิลมังกรเนี่ยแกก็ไม่ธรรมดานะเป็นแชมป์ซูเปอร์มวยไทยทัวร์นาเมนต์นะปี 2016 กับ 2017 นะอ่ะมาดูกันครับว่าจะดูเดือดขนาดไหน นี่ manouselabak นะไฟที่แล้วลงให้ชมเมื่อวานนะคลิปก่อนหน้านี้ชกกับพยัคฆ์ดำนี่เรียกว่าโอ้โหสนุกดุเดือดจริงๆเอ้าใครยังไม่ดูก็ย้อนไปดูนะครับเอามาดูกันคู่นี้เป็นยังไงมวยเขมรนี่เขาชอบมุมแดงจริงๆนะเอ้ดูลีลาของแกยึกยักยึกยักเข้ามานี่โอ้โหดูหมัดของแกสวนมาครับ manouselabak ขวัญใจชาวเขมรตอนนี้ครับ manouselabak มวยปั้นทุกวันนี้เขามียิมฟิตเนสเป็นของตัวเองนะ manouselabak อยู่ที่พนมเปญนะไม่ธรรมดาอุ้ยนี่เตะขวาเจอจิ้มขวาครับนิลมังกรนิลมังกรมาลูกหลานชาวศรีสะเกษมาดูสิจิ้มซ้ายนิลมังกรแย็บซ้าย เดินกดคอเข้ามาครับ นี่เซลปักครับจะตัดล่างครับไม่มีอะไรบอกว่าชกกันหน่อยชกกันหน่อยชกกันหน่อยแม่กรรมการกระตุ้นครับเย็บซ้ายไปโอ้ยแกขึงขังจริงๆครับนี่ครับจิ้มขวาโอ้ยตามด้วยเข่าครับนิลมังกรเซลปักแกมีบัตรบวกมาแข้งขวาแข้งขวาอีกทียกมือบอกว่าปล่อยแล้วปล่อยแล้วเดินเข้าไปอีกทีจิ้มขวาโดนแข้งอีกทีครับเซลปักเอาดิเอาดิแย็บซ้ายไว้นิลมังกรแย็บซ้ายแข้งขวาเอา manouselabak โอ้โหดูแกยึกยักยึกยักแกทำได้แล้วแกก็แบบเหมือนโอ้โหดีใจสะใจมาดูสิมวยไทยเจอกับมวยแอฟริกันแบบนี้ครับที่โอนสัญชาติมาเป็นพนมเปญนี่ดูดิว่าเป็นยังไงอุ้ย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 เข้ามาโอ้โหว่ายน้ำเข้ามาเลยครับแบบนี้เขาเรียกว่ากระใบทมมาเดินเข้ามาขแมทมินครับผมตั้งฉายาให้แกคือขแมทมินมาถีบไว้นิลมังกรเดินเข้าไปครับนิลมังกรจิ้มแล้วก็ขึ้นแข้งขวาสูงเสลปักบอกว่าบ่มีเอียงบ่มีเอียงมันเมียนอ้อยเมียนอ้อยไม่มีอะไรนี่แปลอย่างนี้ครับโอ้โหแต่ผมพูดได้นิดหน่อยนะขแมนี่ผมบ้านอยู่ติดชายแดนนะพูดได้นิดหน่อยโอ้พูดเยอะไม่ได้นะพูดไม่เป็น <laughs> พอจำได้บ้างบางคำนะครับ ยกที่สองมาดูกันครับ manouselabak แอฟริกันโอนสัญชาติครับ มาดู แข้งขวาไปครับมนูนี่อู้จะเขี่ยขาครับ นิลมังกรน่ะเดินเข้าไปแล้วตอนนี้แข้งซ้ายขึ้นไปหนักๆสูงๆเซลปักจิ้มซ้ายนิลมังกรก็มีถีบมีเชิงมีชั้นครับระดับมวยไทยระดับนี้นะแชมป์ทัวร์นาเมนต์อุ้ย1 2 5นิลมังกรเปิดแล้วตอนนี้เอาดิมาพยักหน้าท้าแล้วเข้ามาจะสับศอกเอามาเท้าเข้าศอกใช้ได้หมดเข้ามาปักศอกซ้ายอุ้ย manouselabak นี่แกมีหมัด1-2มาเหมือนกัน เข้าไป1-2เซลปักเซลปักเซลปักเอาดิดันไว้ดันไว้กดไว้เสียบได้ไหมสับศอกขวาอุ้ยวืดไปครับนิลมังกรแม่ความสูงนี่สูงกว่าเล็กน้อยครับอ้าวแกจะชอบปาดหน้าแบบนี้แหละเซลปักเนี่ยเหมือนแกโดนปุ๊บแกก็จะปาดตรงที่แกเจ็บเหมือนไฟที่เจอกับพยัคฆ์ดำดูดิดูดิน้ำแดงนี่เต็มหน้าเลยนะตอนนั้นอ่ะโอ้ดิปักศอกซ้ายเอาดิ เดินเข้ามาครับกดโคเข้าไปอีกทีโอ้พยัคฆ์ดำไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หลงหลงลืมลืมมา นิลมังกรนิลมังกรเย็บซ้าย นี่โอ้แข้งขวาโอ้โหตามด้วยหมัดจิ้มสองทีครับโอ้โห เย็บซ้ายแล้วก็เข้ามาตัดลำตัวครับ เซลปัก นิลมังกรครับเดินเข้าไปจดจ้องหาช่องจิ้มขวาลำตัวครับเซลปักเข้าไม่ถึงโอ้จับขาได้แกจะกวาดลงกวาดลงโอ้ลงจนได้ครับดีที่มีเชือกช่วยไว้ครับนิลมังกรแม่ฝังใจกับไฟ ของพยัคฆ์ดำกับเซลปักนะสนุกจริงๆนั้นดูเดือดไปดู <laughs> สนุกจริงๆ เข้ามาครับ เข้ามาเข้ามา เซลปักไม่กล้าเข้าเวรอจังหวะสองไอ้โดนจิ้มหมัดไปสิแกวาดมาครับโอ้หมัดแกนี่เขาเรียกว่า ทรงมวยการยืนมวยก็ยังไม่เท่ยังไม่สวยเท่าไหร่ครับน่าจะเพิ่งฝึกมวยครับ นี่ครับแข้งขวาเจอสับศอกเอาดิเอ้ยงักงักงัก <laughs> เอาปูดแล้วปูดแล้วครับโอ้ ปูดแล้วไม่ใช่ไม่โดนนะปูดแล้วเย็บซ้ายไว้นิลมังกรจิ้มขวาอู้ยแกมีบัตรสวนมาแข้งขวาขึ้นไปนิลมังกรเอาดิ เซลปักว่าไงพี่เซลปักเจ้าของยิม เจ้าของฟิตเนสด้วยนะไม่ธรรมดาอยู่กรุงพนมเปญด้วยนะนี่ ชื่อเซลปักฟิตเนสนะประมาณนั้นแหละ ขวัญใจกุนคาเม่ครับเย็บซ้ายไว้ครับนิลมังกรหมัดขวาหูยโอ้โหไอ้ปาดเห็นไหมครับเวลาแกโดนนี่แกจะปาดตรงที่แกเจ็บนะเอามาดิ เซลปักกดโค้งเข้ามาเย็บซ้ายไว้นิลมังกรจะออกไม่ออกจะออกไม่ออกนะ เอาให้ดูเดือดหน่อยนิลมังกรจัดหนักๆนี่ครับโอ้ยแทนพี่น้องศรีสะเกษฝากความหวังไว้สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษเนี่ยมา นี่ครับแข้งขวาไป ไม่เต็มเท่าไหร่นิลมังกรก็ยังไม่ทำแบบ ดูเดือดเท่าไหร่ครับ ก็ยังให้โอกาสเซลปักได้โชว์ฝีมือเล็กๆน้อยๆออกมาก่อนนะครับ อ่ะยกที่3มาดู เอาแล้วยกนี้นะจะเปิดน่าจะดุเดือดแล้วตอนนี้ เสลปักอุ้ยแกเต้นเร็วเลยครับตอนนี้ครับดูแกขยับตัวครับ footwork รวดเร็วนี่ครับ1 2ปั๊บแข้งซ้ายไปโอ้ยตาจ้องบนนี่โอ้โหเกือบแล้วแม่โอ้ แม่รู้สึกผิดหวังเหมือนกันครับนิลมังกรเข้ามากระโดดเสียบเข้าเลยโอ้ยโดนโยนทิ้งออกไปครับโอ้ยแกพลังกระใบจริงๆครับโอ้เซลปักเนี่ย แม่ เซลปักครับขแม่ทำมินเนี่ยผมตั้งฉายาให้แกนี่ครับจิ้มขวาเจอหมัดขวาไปเอาดิ มาเข้ามาอุ้ยหมัดฮุกซ้ายของแกครับน่ากลัวครับน่ากลัวนิลมังกรระวังหน่อยนิลมังกรพี่น้องอีสานใต้ฝากความหวังไว้แม่ โดนกันจับครับก็หยุดเกมชั่วคราวมาฝืนตัวได้ก็มาต่อครับ เดินเข้าไปครับ นิลมังกรโยกหลอกเขาเรียกว่าชี้หลอกเหมือนพี่มาศสามารถพยัคฆ์อรุณชอบทำแบบนี้แต่พี่เสลปักแกบอกว่าแค่นี้ดูมาหมดแล้วอ่ะสามารถอ่ะโอ้แกบอกเอามาอีกดิเอามาตรงหัวแกว่าอย่างนั้น อ้าวเตือนอีกแล้ว เตือนบ่อยไม่รู้เตือนเรื่องอะไรครับเนี่ย <laughs> มา ใส่กันต่อครับใส่กันต่อนี่ก็หมัดฮุกซ้ายของเสลปักจิ้มซ้ายของนิลมังกรมาดิ ดูครับจิ้มซ้ายนิลมังกร ขวาแข้งของเซลปักแข้งขวาอุ้ยเจอหมัดขวาเซลปักเหมือนกันอุ้ยแกบอกชกมาตรงนี้มาชกหน้าเหมือนรถถังแล้วตอนนี้นิลมังกรมาเปิดหน่อยสิเซลปักวาดิโอ้ยมีเด้าด้วยเอ้าเข้ามาหมัด1-2นี่อุ้ยหมัดขวาเกินไปครับเซลปักเย็บซ้ายไว้นิลมังกร มาเดินเข้ามานิลมังกรนิลมังกรอุ้ยจิ้มหมัดขวาไปได้ทีหนึ่งครับนิลมังกร แตะมือแบบเขาเรียกว่าชกกันแบบสนุกสนานเป็นมิตรครับนี่แข้งขวาไปครับ บนเวทีต้องใส่กันก่อนครับแม่ข้างล่างค่อยว่ากัน นี่ครับโอ้ยหมัดฮุกซ้ายของเซลปักเข้ามาจิ้มลำตัวได้อีกทีครับเซลปักโอ้แล้วก็แยบแยบวนออกไปครับ1-2ครับแม่หมัด1-2แน่เข้ามาไม่เป็นกระบวนแล้วครับเซลปักมากดลงมา เดินเข้าไปครับเดินเข้าไปเซลปักแกค่อนข้างจะเน้นไปที่การออกหมัดตัดลำตัวครับเซลปักแล้วเวลาแกมานี่แกก็มาแบบพรวดพลาดพรวดพลาดแล้วก็ <laughs> มาเป็นชุดครับจับซ้ายได้เอาดิเอาดิสับศอกขวาไปโอ้โห โอ้โหนิลมังกรโดนแล้วครับโดนแล้วเอา ทำเป็นเล่นทำเป็นเล่นกับคำแม่ทำมินโอ้นี่คือพลังกระใบ มา เดินเข้าไปครับเซลปัก โอ้เต้น1-2นี่หมัดเจ็บขวาครับชกแบบคนมีเชิงอ่ะ <laughs> อย่าเชิงมากก็ไม่ดีครับนิลมังกรครับ เอาให้ขาดเอาให้เจ็บโอ้ ย จบไปครับ3ยกแล้วก็เป็นยกสุดท้ายนะชกกันแค่3ยกนะครับ ไม่รู้จะออกยังไงครับทางด้านนิลมังกรก็1ยก1ยก2ก็ทำได้ถือว่าทำได้ดีครับศิลปะก็มีหมัดชัดเจนเมื่อกี้ครับ หมัดที่ทำให้นิลมังกรหล่นลงไปเมื่อครู่ครับ นี่ครับ มาลุ้นกันครับคะแนนจะเป็นยังไงครับ ชกในบ้านเขา นี่ครับแข้งซ้ายกวาดล่างแข้งซ้ายอีกทีขวาวืดไปครับอุ้ยเฉียวนิดเดียวครับเสียดายกระโดดเข่าลอยอูแล้วก็โดนเหวี่ยงทิ้งเลยครับแม่แกพลังระบายจริงๆครับแข้งซ้ายไปอีกทีแม่โดนกระจับครับ หยุดเกมชั่วคราวหลังจากนั้นขึ้นมาก็ใส่เลยนี่อ้าว แข้งขวานี่หมัดขวาตรงของแกครับ หมัดขวาของนี่นิลมังกรมาครับแกก็มีหมัดวาดมาจิ้มซ้ายเสลปักจับขาได้ดูหมัดนี้นี่ครับดันจึกสับศอกอุ้ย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 นี่นิลมังกรพยายามบอกว่าเอ๊ะไม่มีอะไรบ่มียางดอกเป็นลูกหลานอีสานใต้ที่พูด ภาษาออกไปทางภาษาอีสานนะครับภาษาลาวหรือภาษาอีสานนะครับนิลมังกรเนี่ยศรีสะเกษบุรีรัมย์สุรินทร์ก็จะมีทั้งเขมรสวยลาวนะครับมี3เผ่า พูดได้หลายภาษา เอามาลุ้นกันว่าบ้านเขาเนี่ยเขาจะให้คะแนนแบบไหนครับ ดูเวทีครับกี่มุมครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8เหลี่ยม เวที8เหลี่ยมครับ นักมวยไทยหลายคนก็ไปชกที่ประเทศกัมพูชาครับพนมเปญกับรายการ เหล่านี้ครับเยอะเลยครับโดยเฉพาะนักมวยที่อยู่ในเขตอีสานใต้ครับ มาลุ้นกันมาลุ้นกันทุกคนก็เขาเรียกว่าคลุมธงชาติของตัวเองครับมั่นใจครับค่อนข้างมั่นใจไหม ใครที่ยังไม่ได้ดู ไฟการต่อสู้ของ manouselabak กับ พยัคฆ์ดำนี่ก็ไปดูนะอยู่ในช่องนี้แหละ นะครับ ไปดูสนุกดูเดือดจริงๆ เอาวันนี้ครับนิลมังกรเป็นไงครับนิลมังกรกับ manouselabak ครับ ขวัญใจกุนขแมร์ ดูครับดูครับ นิลมังกรก็ค่อนข้างมั่นใจครับทำได้ใน1 2 3คือชัดเจนกว่านี่ครับชัดเจนกว่าจริงๆครับแม่เชือดเลยครับเอาละดูท่าของแกท่าดีใจคอยดู1 2 3